หลังจากเรียนจบฉันก็ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ฉันว่าจะหาอะไรมาขายเล็กๆน้อยๆ ไม่รวยมากก็ไม่เป็นไร ขอแค่พอกินพออยู่มีความสุขไปวันๆก็พอ อ้าวแม่หนูมิวกี้ สวัสดีจ้ะป้า ไหว้พระเถอะจ้า นี่กลับมาเยี่ยมแม่เหรอจ๊ะ ว่าจะกลับมาอยู่บ้านเลยอะจ้ะ แล้วนี่เรียนจบปริญญาแล้วหรือยังเอ่ย จบแล้วค่ะ แล้วทำงานอะไรล่ะตอนนี้ ยังไม่รู้เลยจ้ะ หนูว่าจะมาหาทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่บ้านนี่แหละ ก็ดีจ้ะ แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยเงินเดือนน้อยนะ จะพออยู่พอกินเหรอ ลูกสาวของป้าทำงานที่กรุงเทพ เป็นพนักงานบริษัทใหญ่โต เงินเดือนก็ดีด้วยนะ พูดแล้วป้าก็ภูมิอกภูมิใจในลูกสาวของตัวเอง อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ แม่คงรอหนูอยู่ จ้ะจ้ะจ้ะ แม่หนูกลับมาแล้วจ้ะ แม่ดีใจนะจ๊ะที่ลูกกลับมาอยู่บ้าน แม่จ๋าถ้าเกิดว่าหนูจะเป็นแม่ค้าขายพวกอาหารตามสั่งแบบเนี้ย แม่จะอายไหมจ๊ะ อายทำไมจ๊ะลูก อาชีพอะไรก็ดีหมดแหละ ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริต ก็หนูเรียนจบตั้งปริญญาตรีเลยนะจ๊ะ แต่ว่าต้องมาเป็นแม่ค้าแบบเนี้ย หนูกลัวแม่อายชาวบ้านชาวช่องเขา หนูไม่อยากให้ใครมานินทาแม่ว่าเลี้ยงลูกไม่ดี ใครจะนินทาก็ปล่อยเขาไป แม่ไม่สนใจหรอก ขอแค่ลูกของแม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำแม่ก็พอใจแล้ว ร้านอาหารเปิดใหม่จ้า มาอุดหนุนได้นะจ๊ะ ทั้งอร่อยสะอาดราคาก็ไม่แพงจ้า มีทั้งอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว น้ำแข็งใส น้ำผลไม้ปั่นก็มีนะจ๊ะ เอามิวกี้ทำไมมาขายของแบบนี้ล่ะ ตกลงจะไม่กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วจริงๆหรอ ไม่ละจ้าหนูจะเป็นแม่ค้านี่แหละ จะดีเหรอ เอ็งเรียนจบปริญญาเชียวนะ เรียนมาตั้งสูง ไม่อายเหรอที่ต้องมาทำอาชีพแบบนี้ หนูไม่อายหรอกจ้า ดีนะที่ลูกสาวของป้าไม่สิ้นคิดมาเป็นแม่ค้าขายของได้เงินน้อยๆแบบนี้ ถ้าป้าเป็นแม่ของหนู ป้าต้องเสียใจแน่เลย อุตส่าห์ส่งเรียนตั้งสูง สุดท้ายกลับมาเป็นแม่ค้าขายของ ฉันไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยป้า ไม่ว่าลูกของฉันจะทำอาชีพอะไร ฉันก็ยินดีหมดแหละ ขอแค่ลูกของฉันมีความสุขก็พอ เอ็งคิดแบบนั้นจริงๆหรอ จริงสิ เงินมากเงินน้อยฉันก็ไม่ได้สนใจ แค่ทุกวันนี้ฉันได้อยู่กับลูกได้เห็นหน้าลูกทุกวันฉันก็ดีใจแล้ว ดูอย่างลูกของป้าสิทำงานที่กรุงเทพ ปีหนึ่งกลับบ้านแค่1 ถึง 2 ครั้ง ป้ารู้สึกยังไงล่ะที่ไม่ได้เห็นหน้าลูกบ่อยๆแบบฉันน่ะ แม่อย่างป้าเป็นยังไงฉันไม่รู้หรอกนะ แต่แม่อย่างฉันชอบอยู่ใกล้ๆลูก ฉันเถียงไม่ทันเลยเนี่ยฉันขอเตือนป้าไว้อีกอย่างนะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องภายในครอบครัว ป้าไม่ต้องมาสอดรู้สอดเห็นทุกเรื่องก็ได้ ลูกของฉันทำงานอะไรฉันยังไม่ได้ว่าเลย แต่ป้าข้างบ้านเนี่ยจังจ้าจ้าจ้าฉันไม่ยุ่งแล้ว